สาลิกาดงเล็งเดนเซล ดัมฟรีส์ แบ็คขวาของอินเตอร์ มิลาน นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดกำลังตกเป็นข่าวสนใจเดนเซล ดัมฟรีส์ แบ็คขวาของอินเตอร์ มิลาน โดยมีแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแสดงความสนใจนักเตะรายนี้ในช่วงที่ผ่านมา สำหรับดัมฟรีส์ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ฉายแววโดดเด่นในช่วงเวลาที่อยู่กับอินเตอร์ มิลาน แต่ดูเหมือนว่าอินเตอร์จะขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานระบุว่านิวคาสเซิลได้สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดข้อตกลงของดัมฟรีส์ซึ่งอาจหมายถึงว่าพวกเขากำลังมองหาตัวแทนระยะยาวสำหรับคีแรนทริปเปียร์ในอนาคต อย่างไรก็ตามจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าสาลิกาดงเดินหน้าแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้ว และจะต้องตามต่อในสัปดาห์หน้าว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด ซึ่งโรมาโนคาดว่าดัมฟรีจะมีค่าตัวประมาณ 30-35 ล้านยูโร หรือราว 1,124 ล้านบาท